สวัสดีพี่น้องปองปายผู้ติดตามทางเพจ Facebook เซียงอึ่งเที่ยวเลย Channel มื้อนี้เฮาสิไปฮู้จักบ้านไฮตาก อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย ให้มากยิ่งขึ้นพี่น้องเอ๋ย แต่ก่อนนี้บ้านไฮตากเป็นบ้านทุรกันดารเด้ อยู่บ้านป่าบ้านเขาบ้านป่าเมียงเทียนพู้น อยู่ภูอยู่ผาพู้นนะ อยู่ดงอยู่ดอนพู้นนะ สิออกมาภูเรือนี่โอ้ยย่างมาพี่น้องเอ๋ย ไฟฟ้าก็บ่มี น้ำประปาก็บ่มี ผู้ใดอันสิไปฮอดไฮตากนี่ลำบากก็สิตายนี่ทุกข์ยากปากหมอง แต่ผู้ที่เพิ่นอยู่ได้เพิ่นก็อยู่ด้วยใจรัก เนื่องจากบรรพบุรุษพ่อแม่เพิ่นเคยพาอยู่มา เพิ่นบอกว่ามันบ่อึดบ่อยากหยังดี อยากกินหยังก็ได้กิน ผักนางอาญา ผักมีตีใบปูปลานาน้ำ มีเบิด แม่นว่าบ่มีห้างสรรพสินค้าเพิ่นก็อยู่ได้พะนะว่านะ บ้านไฮตากนี่สร้างตั้งแต่ปีประมาณปี 2398 ตอนแรกพากันไปอยู่พู้น อยู่หมู่บ้านแห่งหนึ่งเอิ้นว่าบ้านไฮยองพะนะว่านะ บัดนี้เกิดโรคระบาด เกิดคนตายมื้อละสองคนสามคน บางคนเชื่อว่าผีเฮ็ด ก็เลยพากันย้ายลงมา ส่วนหนึ่งนี่มาอยู่บ้านห้วยผักเน่าในปัจจุบัน ส่วนหนึ่งนี่มาอยู่บ้านไฮตากในปัจจุบันเนี่ย นำโดยนายพวงวันทองสุข ผู้พาหกครอบครัวมาอยู่ ตอนแรกก็โอ้ย ทุรกันดาร สมัยซุมื้อนี้พี่น้องเอ๋ย ถนนหนทางสะดวกสบาย ดินดอนตอนหญ้าแพงเป็นตาได้เด้อ <laughs> เพราะเขาเจ้าเฮ็ดรีสอร์ท เขาเจ้าเป็นเมืองท่องเที่ยว ไปฟังความทุกข์ยากแต่ก่อน เพิ่นว่าทุกข์ยากปานส่ำใด ไปฟังไทบ้านไฮตากเว้าสู่ฟังพี่น้อง จักปีแล้วนะแม่
86 ค่ะ
86 ปี เกิดอยู่ไฮตากนี่ติ
เกิดอยู่บ้านทุ่งโป่ง อำเภอสันทราย
โอ้ เรามาอยู่ไฮตาก ไอ้แม่ได้จักปีแล้วนี่นะ
อันนี้นั้น 70 กว่านี่
70 ไอ้แม่
70 กว่าแล้ว
เออ ไอ้แม่เกิดอยู่ใด
เกิดอยู่ไฮตาก เกิดอยู่ไฮตาก
เออ อยู่ไฮตากนี่ เออ แต่ว่าบ้านแต่โดนแต่นาน บ้านเก่าบ้านแก่เต็มเนาะ อยู่เทิงภูเทิงผาเจ้าก็อยู่เนาะแม่เนาะ
อยู่สบายดีเนาะ ตัวเบิ่ง
อยู่จนเอาหุงเฮียง เออ แล้วมันเป็นภูเป็นผา เจ้าคือพากันขึ้นมา
ภูผามันอุดมสมบูรณ์ มีทรัพยากรธรรมชาติ มีปลา มีปู มีกบ มีเขียด ข้าวน้ำซ้ำปลา
บ่มีห้างสรรพสินค้าเจ้าก็อยู่ได้เนอะ
อยู่ได้ บ่มีไฟก็อยู่ได้ บ่มีน้ำประปาก็อยู่ได้ น้ำนั้นถ้ากันได้หาบคุแล้วก็ย่างมา ตักเอาเหีย อันมองเหงสะที่เฮาผ่านมา ย่างดำมืดมาเนาะ ผู้ใดมาช่วยก็บ่ได้น้ำไปกิน เพราะว่ามันขุ่น ผู้ใดมาเช้าก็คอยหินเอาไปไว้ในโอ่งให้มันนอนลง แล้วก็กินน้ำ
แล้วไฟเด้ มันไฟนะ
ไฟก็ใต้ตะเกียง
ตะเกียง
ไปซื้อเอาน้ำมันภูเรือพุ้น
ไปภูเรือ
หาบกันมา
ไปภูเรือเฮ็ดซะได้ย่างไป
ย่างไป โอ้ แล้วก็หาบน้ำมันมา ซื้อเครื่องกินก็กันหาบมา
ไปภู
เลยนะ เก็บมะ
อันไปเก็บบักกอแล้วก็หาบไปขายเมืองเลยพุ้นเนี่ย ไปตลาดแลงเมืองเลยพุ้นนะ ลิตรละ 5 บาท บักกอน่ะ ลิตรละ 3 บาท เขาซื้อให้หาบกันไป แล้วก็ไปนั่งขายอยู่เมืองเลยพุ้นเนี่ย
ไปขึ้นรถภูเรือ
ไปขึ้นรถภูเรือ
ย่างไปจากบ้าน
ย่างไปจากบ้านไฮตาก
เออ
โอ้ แสนลำบาก อันไหนว่า พ่อแม่เอ้ย พ่อเอ้ย หากันมาอยู่หยังกว่านี้ อพยพไปอยู่หม่องอื่นไปบ่ หม่องนี้เป็นถิ่นกันดาร ห่างไกลความเจริญ แล้วอันพ่อแม่บอกว่า พ่อแม่หาอยู่มาแต่น้อย หม่องนี้อุดมสมบูรณ์ดีแล้ว อยู่นำน้ำ อยู่นำข้าว บ่มีเงินก็หากันอยู่ได้
ออกลูกยาก
ใส่กระสอบหามไป
ใส่กระสอบหามลงไป
กระสอบซีเจนะ
บ่มีรถนะติ
บ่ หามไปเมืองเลยพุ้นเนาะ
เอาใส่กระสอบหามกันลงไปพี่น้อง <laughs> บัดนี้ไปขี่รถใดบัดนี้
ขี่รถบ้านโค้งห้างหวัง
ห้างหวัง ห้างหวังอำเภอหยัง
ขึ้นมา ขึ้นมาแล้ว
ภูเรือนะ แล้วก็ไปภูเรือ ไปคลอดเมืองเลย
คลอดจังหวัด
เลย ภูเรือ เฮาบ่มีโรงพยาบาล
เนี่ย อีแม่เนี่ยนะ เนี่ย เราเอาผัว 20 ปีบ่มีลูก ไปขอลูกพ่อเจ้าใหญ่ภูเรือ บัดนี้บัดออกแล้วออกยากพี่น้อง ได้ใส่กระสอบหามลงไปว่าซี่นั่นพี่น้อง แล้วลูกได้จักปีแล้วล่ะแม่ ลูกเจ้านะ
ได้
ได้ไผได้เขยแล้ว
หาแม่ร่ำแม่รวย
เดี๋ยวนี้บ่อึดบ่อยาก พาแม่ร่ำพาแม่รวยแล้วว่าซั่นว่านะ มีบ้านไฮตากบัดนี้นะ เฮ้ย ยายน้องกันเบิดเนี่ย พี่น้องสามพี่น้องมาเจอกันครับผม ตอนเป็นสาวนี่บ่แม่นผู้บ่าวเต็มเฮือนโคบๆ ติ ฮะ
ตอนนั้นมาบ่ครบ
ผู้บ่าว ตอนเป็นสาวนี่เป็นจะได้ผู้บ่าวมาลิ้นอยู่เฮือนบ่ บ่แม่นหัวบันไดบ่แฮงจักเทื่อวือ มาเบิ่งถ่ายสามพี่น้องบ้านไฮตากพี่น้อง พุ้นนะ กินข้าวพี่น้อง มาหากินข้าวกับพี่น้องบ้านไฮตาก ไปกินไหน กินนั่น